ครับเราก็ กลับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราก็กลับมาที่สนามฟุตซอลนะครับมหาลัยกาฬสินธุ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาถึงวันชิงชนะเลิศรอบรองแล้วก็รอบชิงนะครับ เราก็ ดูครับตอนนี้ก็น้องๆด้านหลังครับด้านหลังผมครับโอ้โหมาเยอะแล้วครับเข้ามาชมมาเชียร์นะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกับงานการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ผู้ที่รับหน้าที่ก็คือท่านนายกสโมสรนะครับของคณะ
วิศวกรรมศาสตร์
วิศวกรรมศาสตร์นะครับ ชื่อเสียงเรียงนามเดี๋ยวให้ท่านนายกเป็นคนพูดนะครับผม
อ่าชื่อเล่นชื่อจริงเนี่ย
ก็ ทั้งหมดนะครับผมอ่าสวัสดีครับท่านนายกครับ
อ่า สวัสดีค่ะ
ครับผมก็สอบถามหน่อยครับว่า
ค่ะ
การจัดการแข่งขันฟุตซอลครั้งนี้นี่ มีเป้าหมายอะไรบ้างครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็คือ
ครับ
หนึ่งเราจะสัมพันธ์สร้างความสัมพันธ์สมานฉันท์ภายในคณะของเราค่ะ
ครับ
ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้จักกันสร้างความสัมพันธ์กัน เพราะว่าอ่าเรามี โควิดโควิดเข้ามาเราไม่มีกิจกรรมที่จะสานสัมพันธ์น้องๆอะค่ะ ให้รู้จักกัน เราก็เลยสร้าง อ่าเขาเรียกว่า
กิจกรรม
สร้างกิจกรรมสร้างกิจกรรมนี้ขึ้นมา ทั้งเป็นการออกกำลังกายแล้วก็
ครับ
เป็นการสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เชื่อมสัมพันธ์พี่น้องค่ะภายในคณะค่ะ
ครับ ท่านนายกชื่อจริงชื่ออะไรครับผม
อ๋อดิฉันนางสาวบุภาพลอาจทันค่ะ ชื่อเล่นชื่อแตงโมค่ะ
คุณแตงโมนะท่านนายกแตงโมเนาะเอาโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ของการแข่งขันขอบคุณท่านนายกนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องๆก็พากันออมาแล้วครับเต็มแล้วครับดูครับ ก็ รอกันด้านหน้าเดี๋ยว เรามาชม ตอนแข่งขันนะครับ